สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็ได้พระอีกองค์นะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ได้ชมกัน วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ นี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ จะเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็ผิวก็จะออกเป็นแบบเนื้อหาแห้งแตกนะครับผม ออกแห้งแตก มีเม็ดมวลสารนะครับ มีเส้นกรอบพิมพ์นะครับครบ ของนี้มีเม็ดมวลสารที่ยุบตัวนะครับ มีเม็ดแดงนะครับ มีเม็ดพระซุ้มกอนะครับ ซึ่งเม็ดพระซุ้มกอสันนิษฐานว่าเป็นแร่เหล็กน้ำพีนะครับ ที่เป็นเม็ดอยู่ด้านซ้าย ตรงกับหัวไหล่องค์นี่ครับ เชื่อว่าเป็นเหล็กน้ำพีนะครับ เพราะว่าเหล็กน้ำพีก็เป็นธาตุดินชนิดหนึ่งนะครับ เป็นแร่ธาตุที่อยู่ในดินชนิดหนึ่ง ที่ยังดิบๆอยู่นะครับ ยังไม่หลอมละลายนะครับ นี่ก็จะเป็นคล้ายๆอิฐนะครับ เนี่ย ออกสีน้ำตาลเข้มนะครับ ผมเชื่อได้ว่าเป็นแร่เหล็กน้ำพีนะครับ แล้วก็มีเม็ดแดงเล็กๆ เม็ดดำเล็กๆนะครับ เป็นรอยยุบรอยแตกนะครับ ตามธรรมชาติกาลเวลานะครับ เนื้อก็จะออกวันนะ มันมีสนิมตะไคร่น้ำติดเป็นบางๆนะครับ คลุมองค์พระอยู่ จะออกแบบตุ๊บตับก็ไม่ใช่นะครับ ก็จะออกเป็นโทนแป้งจะส่วนมากนะครับ นะฮะ ยังเด่นชัดอยู่นะครับตรงนี้ นี่คือด้านหน้า เห็นไหมครับตรงที่มีมวลสารเนี่ย จะเป็นหลุมยุบนะครับ จะเป็นหลุมยุบตัวลง เดี๋ยวผมขออนุญาตจับขึ้นมาให้ดูนะครับ อันนี้จับกล้องเองขออนุญาตนะครับ จะสั่นหน่อยครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกัน แบบเต็มองค์ใกล้ๆนะครับ ซึ่งจะกล้องจะโฟกัสได้ดีกว่า นี่ครับ เห็นไหม ตรงฐานเขียงด้านล่างครับจะมีเม็ดแร่แล้วก็ยุบตัวนะครับ จะเป็นหลุมเป็นโพรงนะครับ ตรงใต้รักแร้ก็จะมีเศษไม้นะ ใต้รักแร้ด้านซ้ายขององค์พระเนี่ย จะมีเศษไม้เหมือน ไม้เหมือนเศษว่านอะไรเงี้ยครับ ซึ่งถ้าเกิดการแห้งตัวเนี่ย ก็จะ เหี่ยวนะครับเป็นเหี่ยวย่นแล้วก็จะยุบนะครับ เกิดการแห้งตัวก็จะย่น จะเหี่ยวยุบนะครับ พระองค์นี้ถือว่า เนื้อหา เนื้อนี่ได้เลยครับเนื้อหายังพอเห็นอยู่ครับ ส่วนเส้น สังกติลงใต้จักแร้ก็เห็นอยู่นิดๆนะครับ ไม่เห็นมาก เป็นพระที่ สวยๆองค์หนึ่งครับ เป็นสไตล์นี้ เป็นวรรณะ ผิวแห้ง ออกคราบแป้งโทนๆขาวๆนะครับ ออกขาวนวลๆนะ ซึ่งพระที่เกิดความแห้งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ มีแตกมีร้าวมีแหงนะครับ มีหลุมเป็นยุบเป็นโพรงนะครับ นี่เส้นบังคับพิมพ์ยังมีให้เห็นนะครับ มาจด ด้านล่างนะครับเส้นกรอบซุ้มข้างล่างเลยนะ นี่ด้านล่างก็ยังเห็นเป็นคู่นะครับ นี่เม็ดแดงครับตรงเส้นซุ้มด้านล่าง เม็ดแดง อันนี้เห็นได้ชัดครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายก็จะมีเม็ด แร่นะครับนี่เม็ดแร่สีเทา เนี่ยซึ่ง ตรงหัวแม่โป้งผมนะครับนี่ เม็ดแร่สีเทาซึ่ง เคลื่อนลงด้านหลังนะครับเชื่อว่าตัดลงนะครับ ตัดลงด้านหลังแล้วทีนี้ เม็ดแร่นี่ครูดเนื้อนะครับก็จะเป็นโพรงเห็นไหมครับ เป็นโพรงนิดนึงนะครับซึ่งเม็ดแร่เนี่ยเวลาตัดมันจะสไลด์นะครับ สไลด์ลงไปก็ทำให้เป็นโพรงนะครับ นี่เม็ดมวลสารนะครับที่เป็นเม็ดใหญ่ๆก็ แห้งตัวก็จะทำให้แตกยุบนะครับ ทำให้มีพื้นที่ ถ้าตัดลงด้านหลังปุ๊บ จะเป็นรอยครูดนะครับ จะเป็นรอยครูดลงไปด้านหลัง องค์นี้นี่ด้านหลังเป็นองค์เป็นหลังบั้งนะครับ หลังบั้งหรือเรียกว่าหลังกาบหมากนะครับ จะเป็นหลังบั้งแบบนี้ อันนี้คือเดิมๆเลยนะครับ เป็นเดิมๆเลยนะครับ เป็นหลังบั้งที่ น่าจะเป็น ฝาไม้ ไม้ไผ่หรือไม้ธรรมชาตินะครับ ที่มาทำเป็นแบนๆแล้ว เวลาอัดพิมพ์นะครับเขาจะเอาไม้บีบเข้าพิมพ์นะครับ หลังก็จะเป็นรอยของไม้นะครับเป็นริ้วๆนะครับอย่างนี้ อย่างนี้เลยครับ ก็จะสวย ก็ออกเป็นสไตล์ริ้วๆเป็นบ้างเป็นบ้างแบบนี้ หรือหลังกาบหมากนะครับ หลังก็จะมีรอยแตกร้าวนะครับ ตามกาลเวลานะครับเป็นปกติ นี่ฮะ ตรงหัวแม่โป้งคือเม็ดมวลสารที่หลุดไปก็จะเป็นโพรงนี่ครับ นี่ฮะ จะเป็นแตกๆอย่างนี้ไม่สวยนะครับ หลังไม่สวยเป็นธรรมชาติแบบนี้นะ ด้านข้างก็จะเห็นเม็ดแร่นะครับ เม็ดแร่สีเทา แล้วก็เหมือน เป็นเศษดอกไม้เศษว่านอะไรเนี่ยครับ ที่เกิดการแห้งแล้วยุบตัวนะครับ นี่ฮะตรงหัวแม่โป้ง อยู่คู่กับเม็ดแร่สีเทาเนี่ย จะมีเม็ดแร่สีเทาอันนี้ก็เม็ดแร่สีแดงนะนี่ ด้านข้างจะไม่ค่อยสวย แต่เส้นบังคับพิมพ์ยังเห็นอยู่นะครับ นี่ยังเห็นติดมาอยู่ครับ ครับพิมพ์ด้านข้าง ด้านบน ก็จะเส้นกันนะครับ เป็นหลุมเป็นโพรงเป็นปริแตกนะ ปริแตกรอยร้าว ตามกาลเวลานะครับพระที่แห้งตัวนะครับ เม็ดมวลสารยุบย่นนะครับ เนื้อก็จะย่นเนื้อแห้งแล้วก็จะกลายเป็นเนื้อย่นนะครับ มวลสารที่แห้งตัวก็จะย่นนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูเม็ดแร่อีกทีนะครับ เม็ดแร่ที่เป็นแร่น้ำตาลแร่สีเทานะครับนี่ หัวแม่โป้งนะครับ เม็ดแร่สีเทา นี่ก็จะเป็นเม็ด ไม่ทราบว่าไม่แน่ชัดไม่แน่ใจชัดว่าเป็นเม็ดอะไรนะ แต่เวลาตัด ขอบข้างนะครับ ตัดลงไปก็จะเกิดการเคลื่อนนะครับซึ่งเป็นเม็ดแร่ที่เม็ดใหญ่นะครับ เคลื่อนปุ๊บ ก็จะเป็นโพรงแบบนี้นะฮะ เป็นพระที่สวยองค์หนึ่งนะครับ วันนี้แกะกรอบมาให้ชมกัน องค์นี้ว่าจะไปเลี่ยมทองนะครับ ยังไม่ได้มีเวลานะครับ ยังไม่มีโอกาสได้ไป เลี่ยมทองไว้นะครับ นี่ส่วนแขนก็จะโค้งมา เป็นตะขอแล้วก็จบตรงนี้ ตรงนี้จะตีออกเผยออกหน่อยหนึ่งนะครับ ด้านขวา แขนด้านขวาจะล่ำกว่า ด้านซ้ายจะพลิ้ว พลิ้วแล้วคมนะครับ ด้านซ้าย เป็นเว้าเข้าใต้แขนนะครับ ข้างบนก็จะเป็นเกศ มีเกศเหมือนดอกบัวตูมครับ แล้วก็จะมีวงรีนิดๆนะครับ ติดกับพระเศียรนะครับ แต่เห็นลางๆนะครับ เห็นไม่ชัด นี่ฮะ แต่ยังพอเห็นอยู่ครับ เหมือนวงรีครอบ นี่แล้วก็เป็นเปลวขึ้นไปคล้ายดอกบัวตูมนะครับ เป็นลักษณะนี้ เอาละครับ เพื่อนๆพี่ๆ ถ้าท่านใด มีความแนะนำมีความคิดที่ แตกต่างยังไงก็ ให้คำแนะนำได้นะครับ ฝากติดตามนะครับ กดติดตาม ฝากติดตามด้วยนะครับ น้องเสียงดังแล้วลูก เอาเสียงลงหน่อยค่ะ ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะมานำเสนอ พระองค์ไหนนะครับ พิมพ์ไหนให้ชมนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ ฝากนะครับ ฝากติดตาม กดไลค์นะครับ ติดตามกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิป ส่วนท่านใดที่มีข้อคิดแตกต่างก็คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์แนะนำกันได้ครับผมก็คลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ